เรื่องกระต่ายกับเต่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง กระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวดว่าเป็นผู้ที่วิ่งได้เร็วที่สุด วันหนึ่ง มันเห็นเต่ากำลังคลานต้วมเตี้ยมอย่างช้าๆ กระต่ายหัวเราะแล้วพูดกับเต่าว่า นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าอย่างนี้ แล้วเมื่อไรจะกลับถึงบ้านล่ะ เต่าจึงตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายมั่นใจว่าเต่าไม่มีทางเอาชนะตนได้เป็นแน่ จึงรับคำท้า วันรุ่งขึ้น สัตว์ต่างๆก็พร้อมใจกันมาดูการวิ่งแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อไปให้ถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ กระต่ายวิ่งไปจนเกือบถึงเส้นชัย และคิดว่าถึงอย่างไรต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ และเผลอหลับไป ส่วนเต่าก็คลานต้วมเตี้ยม จนมาถึงเส้นชัย กระต่ายตื่นขึ้นมามองซ้าย มองขวา แล้วรีบวิ่งเร็วที่สุด แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ป่าทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเต่าที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น